อย่างที่หนึ่งข้อหนึ่งเลยค่ะบอกโจทย์ด้วยค่ะ
หนึ่งเศษสามเศษสามส่วนสิบสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสี่ลบเศษห้าส่วนเจ็ด
วิธีทำอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงและใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ ข้อนี้ถ้านักเรียนเจอโจทย์ข้อไหน ที่มีจำนวนคละอันดับที่หนึ่งให้เราแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินเอาแปลงให้หน่อยค่ะข้อนี้ ได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะด้านหลังสิบเจ็ดส่วนสิบสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสี่ ลบเศษห้าส่วนเจ็ดถูกต้องไหมคะถูกต้องไหมคะถ้าเจอจำนวนคละแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกิน หลังจากนั้น การบวกและการลบเศษส่วน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเสียก่อนคือตัวไหนคะตัวที่คุณครูวงกลมใช่ไหมคะ เราทำอย่างไรให้มันเท่ากันนะ โดยการหาคอรนอเอาไว้ข้างๆนี้ก็แล้วกันเป็น ทอโอดอทดเป็นอะไรคะสิบสี่ สี่ เจ็ด หาร มีเลขอะไรที่หารสิบสี่ สี่ เจ็ดได้บ้างคะ เพื่อนบางคนบอกสองบางคนบอกเจ็ดเราสามารถเอาเลขอะไรก่อนก็ได้อะสมมติตรงนี้เอาเลขสองก็ได้อะสอง สอง เจ็ด สิบ สี่ สอง สอง สี่ สองคูณอะไรได้เจ็ดไม่มีดึงเลขเจ็ดลงมาต่อไปอะไรคะเอาเจ็ดเนาะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดดึงสองลงมาเจ็ด หนึ่ง เจ็ด อะไรต่อคะสองตัวสุดท้ายหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นคอรอนอข้อนี้คือ เท่าไหร่คะ เจ็ดตัวที่สองเจ็ดสิบสี่สิบสี่สองยี่สิบแปดนะเราต้องทำให้กลายเป็นยี่สิบแปด ครูเปลี่ยนแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ อ่าเป็น ดูตัวแรกก่อนค่ะสิบสี่ สิบสี่คูณอะไรได้ยี่สิบแปด สิบสี่คูณอะไรคะด้านหลัง สิบสี่ สองถ้าเราเอาสองคูณล่างเราก็ต้องเอาสองคูณบนสองคูณสิบเจ็ดได้สามสิบสี่ส่วนยี่สิบแปดครูเปลี่ยนแบบนี้เลยได้ไหมคะ ได้เนาะคือเราเอาสองคูณต่อท้ายคูณสองคูณสองสิบเจ็ด สอง สามสิบสี่ สิบสี่ สอง ยี่สิบแปดตัวต่อไปใส่เครื่องหมายบวกสี่ตัวนี้ค่ะต่อไปตัวนี้คูณอะไรได้ยี่สิบแปดคะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ด้านหลังไม่ฟัง เจ็ดคูณบนก็เอาเจ็ดคูณล่าง ครูแอบคูณตรงนี้นะคะ เล็กๆ คูณเจ็ด หนึ่งคูณเจ็ดได้ เจ็ด สี่คูณเจ็ดได้ ยี่สิบแปด ลบ ถูกต้องไหมคะ ด้านหลัง ต่อไปเปลี่ยนตัวนี้ เจ็ดตัวนี้ค่ะ สุดท้าย เจ็ดคูณอะไรยี่สิบแปด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สี่คูณบนก็ต้องเอาสี่คูณล่างเป็น คูณสี่ คูณสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ถูกต้องไหมคะ ตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็เอาตัวเศษ สามสิบสี่ บวก เจ็ด ลบ ยี่สิบ แล้วขีดยาวๆ ยี่สิบแปด ตัวเดียวแบบนี้ได้ไหมคะ อ่ะ ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ ลบให้หน่อยเร็ว สามสิบสี่ บวก เจ็ด ได้ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบ เหลือ ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบแปด ครูถามว่าด้านหลังตอบได้หรือยังคะ ด้านหลัง ตอบได้แล้วเหรอคะ ยัง เพราะมันยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ ถ้าข้อไหนที่นักเรียนบวกลบหรือว่าคูณหารเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ นักเรียนต้องแปลงให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ ฟังดีๆนะ และถ้าเราแปลงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว มันยังเป็นเศษเกิน เราต้องแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละ จำไว้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เอาอะไรหาร เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด โอ้ เจ็ด มันเขียนไม่ออก เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษสามส่วนสี่ ต่อไปขออีกข้อหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่ขอข้อสองแล้วกันค่ะ ตัวอย่างที่สอง เอาข้อที่สองเลยค่ะ ขอโจทย์ด้วยค่ะ
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปด
ลบส่วนแปด
ลบเศษสามส่วนสิบคูณสอง
เงยหน้าขึ้นข้อนี้พิเศษนิดนึง วิธีทำ อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงและใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ ด้านหลังหลังตรงค่ะ ข้อไหนที่มีจำนวนคละอันดับที่หนึ่ง ต้องแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกิน อ่ะ ได้เท่าไหร่คะ เก้าส่วนแปดลบสามส่วนสิบคูณสอง อ่ะ ครูถามก่อน ครูถามว่าข้อนี้เราทำเครื่องหมายอะไรก่อน ด้านหลังตอบด้วย เราทำอะไรก่อนข้อนี้ เราทำเครื่องหมายคูณถูกต้องค่ะ จำไว้นะคะ เราต้องทำเครื่องหมายคูณก่อน ถ้าข้อไหนมีเครื่องหมาย คูณหรือเครื่องหมายหารอยู่นะคะ ให้นักเรียนทำอะไรก่อนคะ เครื่องหมายคูณ ทำคูณเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อ ลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้เท่าไหร่คะ เศษเก้าส่วนแปดลบ ได้เท่าไหร่ตอบหน่อยเร็ว สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ครูเขียนเป็นเศษสามส่วนห้าได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ด้านหลังมีงงไหมคะ ได้นะคะ ถูกไหมคะ ครูเขียนแบบนี้ถูกไหมช่วยเช็คหน่อยเร็ว ถูกนะคะ หลังจากนั้นทำคูณเสร็จเรียบร้อยเราก็มาทำเครื่องหมายลบ เผอิญลบ การลบเศษส่วนจะลบได้ในกรณีที่ ตัวส่วนเท่ากัน ครูถามว่าเท่ากันหรือยัง ยังไม่เท่ากัน เราต้องนำไปหาคอรนอ คอรนอข้อนี้ครูจำเป็นต้องเขียนคำว่าทดไหมคะ ไม่จำเป็น คอรนอข้อนี้ตอบให้ชื่นใจหน่อยค่ะ ตอบ ถูกต้องค่ะ คอรนอข้อนี้ สี่สิบ ทำไมถึงเป็น สี่สิบ ลูก นี่คะ แปดกับห้า แปดเป็นเลข เป็นเลขคู่ใช่ไหม ห้าเป็นเลขคี่ใช่ไหม ยังไง ยังไงมันก็ไม่มีอะไรเป็นตัวร่วมหรือเป็นตัวหารได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคอรนอข้อนี้คือ สี่สิบ อ่ะครูเปลี่ยนเลย ได้เท่าไหร่คะ แปดคูณอะไรได้ สี่สิบ แปด ห้า สี่สิบ ถูกต้องไหมคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า แปด ห้า สี่สิบ ด้านหลังล่ะคะ ขอใช้สีนี้แล้วกัน ห้าคูณอะไรได้ สี่สิบ คูณแปด คูณแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด ห้า สี่สิบ ครูลบทำไงต่อคะ สี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ ส่วนด้วย สี่สิบ ได้เท่าไหร่ลูก ยี่สิบเอ็ด ส่วน สี่สิบ ครูถามว่าตอบได้หรือยังคะ ตอบได้หรือยังคะ ตอบได้แล้ว เพราะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว และยังเป็นอะไรด้วย เศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้เป็นอย่างไรนะ บนน้อยกว่าล่างเราเรียกว่าเศษส่วนแท้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบ